วันนี้เรามารู้จักสมุนไพรตัวนี้กันนะครับ นี่รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ คิดว่าใครหลายๆคนก็คง คุ้นชินตากันเป็นประจำอยู่แล้วนะ เวลาเราไปกินพะโล้นะครับนะ ตัวนี้เรียกว่าอบเชยนะครับ ในตำรับยาจีนหรือว่าการทำอาหารก็จะมีตัวนี้เยอะนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการ การที่เราอยู่เมืองหนาวนะ หรือว่า คนเมืองหนาวหรือคนจีนเนี่ยเขาใส่อันนี้ก็เพื่อ ไม่ให้ร่างกายนะเย็นเกิน อืม อันที่สองนะ ก็คืออะไร เวลาอากาศหนาวแล้วเขากินของที่มีมันเยอะใช่ไหม ไขมันเมื่อเดินความเย็นนะครับ จะเกิดอะไร เกิดการเกาะตัวได้ง่าย แล้วก็เกิดการย่อยที่มันยากขึ้น งั้นถ้าใส่ตัวนี้ลงไป มันจะทำให้กระเพาะหรือว่าช่องท้องเราอุ่นนะ แถมอุ่นไม่พอแล้วตัวนี้ยังทำให้ลมปราณเดินได้สะดวก แล้ว ไม่ใช่แค่สะดวกนะ ตัวอบเชยนะครับ มีฤทธิ์ที่กระตุ้นเส้นลมปราณได้หลายเส้นนะ มากกว่าสมุนไพรทั่วไปนะ สมุนไพรทั่วไปก็จะมีฤทธิ์ที่จะกระตุ้นลมปราณอยู่แค่เส้นสองเส้น แต่ตัวนี้เนี่ยวิ่งเข้าสี่เส้นเลยนะ เส้นหัวใจนะ เส้นตับนะครับ เส้นม้ามนะ เส้นไตนะ ดูแลทั้งสี่เส้น เพราะนั้นนะการที่ใครนะครับมีความเย็นในร่างกาย หรือว่าคนที่ชอบกินมัน คนที่ชอบทานของเย็น ก็แนะนำนะครับให้ ให้หาทานเป็นประจำก็ได้นะ อาทิตย์หนึ่งก็สักมื้อหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าใครทานกาแฟอยู่แล้ว ตัวเนี้ยเราก็ใช้ป่นเป็นผงแล้วก็โรยในกาแฟ มันจะทำให้ร่างกายอุ่นขึ้นนะ แต่ทานมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างแรงนะ มันจะอุ่นๆออกไปร้อนนิดหนึ่งนะ ถึงแม้มันจะมีออกรสเย็นๆเผ็ดๆ แล้วก็หวานๆหน่อยก็ตามนะครับนะ ซึ่งถ้าทานมากเกินไปก็จะมีผลลบกับร่างกายได้ โดยเฉพาะคนที่มีความดันสูงอยู่แล้ว ก็ไม่แนะนำให้ทานเยอะนะครับนะ แต่คนที่รู้สึกว่า เอ้ย ฉันปวดเอวนะ มือเท้าเย็นง่าย แล้วก็ท้องเนี่ยมันรู้สึกเย็นเวลากินอะไรไปเนี่ย มันทำให้ท้องอืดนะ อาการจำพวกที่บอกไปตรงนี้แนะนำนะครับ ตัวนี้สามารถป่นเป็นผงเวลาทานนะครับ ทานกับกาแฟก็ได้ อันแรก อันที่สอง สามารถป่นเป็นผงแล้วก็เราก็ เอาช้อนกาแฟเนี่ยมาดู มาวัดให้มันอยู่แค่หนึ่งในสิบของช้อนกาแฟ แค่นั้นก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ จิบอุ่นๆนะ ก็คือเอา เอาผงเนี่ยที่เราป่นมาเสร็จแล้วเนี่ยใส่ในน้ำอุ่น แล้วก็จิบทาน ตัวนี้ก็ช่วยให้ร่างกายอุ่นขึ้นได้เยอะมากนะ ดังนั้นนะ ถ้าเกิดเราไปดูในตำราก็จะเห็นว่า เออ อบเชยนะ นะ มันแก้สารพัดโรคเลยนะครับ แต่ให้รู้ว่า จริงๆแล้วมันคือธาตุอะไร คือธาตุอุ่นไปถึงร้อน แล้วมันวิ่งเข้าเส้นหัวใจ ตับ อ่า ม้าม แล้วก็ไต ฉะนั้นคนที่มีภาวะของเส้นลมปราณทั้งสี่เส้นเนี่ยนะครับ ติดขัดด้วยความเย็น ตัวนี้ก็ช่วยได้ทั้งนั้นเลยนะ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดู แล้วก็ลองไปหาทานด้วยนะครับ แล้วรู้สึกกับมันบ้าง พอเรารู้แล้วเนี่ย แล้วเวลาเราทานอ่ะ เราอาจจะได้ ความรู้สึกจากร่างกาย หรือว่าความคิดอะไรใหม่ๆ หรือว่าการกินเนี่ย อันอาจจะ เฮ้ย ใหม่ๆ เรากินแล้วรู้สึกว่าสมุนไพรจีนมันเหม็น แต่พอเรารู้อย่างนี้แล้ว เราไปสังเกตดีๆ ถ้าเกิดมันมีผลดี เราอาจจะรู้สึกชอบมันมากขึ้นนะครับ